สวัสดีค่ะ ช่องวิถีชีวิตเรียบง่ายค่ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องเพื่อนๆทุกคนมาปลูกแตงกวานำกันค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ อยู่แถวหมู่บ้านที่เฮาอยู่ พวกเขาเจ้าก็จะปลูกผักไว้กินหน้าหนาวกันหลายล่ะค่ะ หม่องบริเวณนี้ก็จะว่างเนาะค่ะ ตอนแรกเอาพริกมาปลูกใส่ค่ะ แล้วทีนี้พริกเพิ่นก็เริ่มตายไปแล้วเนาะค่ะ ปลูกไว้โดนแล้ว ก็เลยจะมาถางปลูกแตงกวาค่ะ ดินนี่ก็มีลักษณะเป็นดินแข็งๆค่ะพี่น้อง คล้ายๆดินเหนียวเนาะ แต่ว่าบ่แม่นดินเหนียวเนาะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโพนค่ะพี่น้อง เมื่อก่อนเป็นป่ามาถางออกแล้วเป็นโพนค่ะ พอถางหญ้าออกแล้วก็จะขุดดินเป็นหลุมค่ะพี่น้อง จะปลูกเหมือนฟักทองเลยค่ะ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่เคยปลูกเด้อค่ะแตงกวา ส่วนมากก็จะเป็นแม่ย่ากับบ่าวนุปลูกค่ะ ก็เลยคิดว่าก็น่าจะปลูกคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะขุดหลุมแบบบ่ลึกปานใดค่ะ มื้อนี้ขุดหลุมไปประมาณ 8-9 หลุมนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่ก็บ่หลายปานใดเนาะค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปลูกเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่ฝุ่นขี้งัวคือเก่าล่ะค่ะ ประมาณ 1 กำมือเนาะค่ะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยสูตร 18-8-8 ค่ะ เพราะว่าเรามีปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยบำรุงยางค่ะ เอามาใส่นำค่ะ เพราะว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรบำรุงใบเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าใส่บ่หลายเนาะค่ะ แล้วที่เพิ่มมาจากการปลูกฟักทองก็คือขี้เถ้าค่ะ ขี้เถ้าไฟเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาเข้าไปศึกษาเบิ่ง เพิ่นบอกว่าขี้เถ้าไฟน่ะช่วยปรับสภาพดินค่ะ เฮาก็เลยเอามาใส่นำ 1 กำมือค่ะ จากนั้นเฮาก็ผสมให้เข้ากันกับดินเนาะค่ะ แล้วเฮาก็จะเจาะหลุมเดียวเลยค่ะพี่น้อง เจาะตรงกลางหลุมเดียวเลย ก็จะใส่เมล็ดแตงกวาค่ะ เมล็ดแตงกวานี่ก็ซื้อมาเด้อค่ะพี่น้อง จะใส่ประมาณ 3 เม็ดค่ะพี่น้อง บ่ใส่หลายค่ะ เพราะว่าตอนปลูกฟักทองน่ะค่ะ ใส่เมล็ดหลายแล้วทีนี้พอเพิ่นงอกน่ะ เต็มหลุมเลยค่ะพี่น้อง เฮายังบ่ทันได้ไปย้ายต้นอยู่ เดี๋ยวรอให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนค่ะ พอปลูกเสร็จแล้วเอาดินกลบปากหลุมไว้ เฮาก็เอาฟางค่ะมาคลุมไว้เนาะ คลุมไว้บางๆค่ะ ก็จะปลูกต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จพู้นล่ะค่ะ ระหว่างที่เฮาปลูก เฮามาเว้าเรื่องแตงกวากันค่ะพี่น้อง เฮาเข้าไปเบิ่งข้อมูลอยู่ใน Google มาค่ะ บอกว่าแตงกวาหรือแตงล้านน่ะค่ะ เป็นไม้เลื้อยในวงศ์เดียวกันกับแตงโม ฟักทอง บวบ มะระ น้ำเต้าค่ะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอินเดียค่ะ นิยมปลูกเพื่อที่จะใช้ผลหรือลูกของเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เอามาเป็นอาหารเนาะค่ะ ตั้งแต่ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวนี่จะมีอายุประมาณ 40-60 วันค่ะ แล้วก็สามารถเอาไปปรุงอาหารได้หลากหลายค่ะพี่น้อง ยกตัวอย่างอาหารของแตงกวาที่เอาไปปรุงเนาะค่ะ ก็จะมีพวกแกงจืด ผัก กินกับน้ำพริกต่างๆค่ะ แล้วก็สามารถแปรรูปเป็นแตงกวาดองได้ค่ะ สรรพคุณของแตงกวาก็มีหลากหลายเด้อค่ะ ประโยชน์และสรรพคุณของแตงกวาก็จะช่วยแก้ร้อนใน แก้กระหายน้ำ แก้เจ็บคอทอนซิลอักเสบ ช่วยขับปัสสาวะ แก้แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แก้อาการท้องเสีย แล้วก็ช่วยลดความดันโลหิต แก้หนองในด้วยค่ะ ประโยชน์สรรพคุณนี่ก็หลากหลายมากมายเลยค่ะพี่น้อง ส่วนโทษของแตงกวาก็คือ แตงกวามีกรดยูริกสูงค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ก็บ่ควรรับประทานหลายในปริมาณมากเนาะค่ะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้โรคกำเริบได้ค่ะ อาจจะเฮ็ดให้ปวดท้องหรือท้องเสีย แล้วก็บ่แนะนำให้รับประทานแตงกวามากเกินไปในรายที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม เช่น ผู้ป่วยไตวาย แตงกวาสด 100 กรัม จะให้โพแทสเซียม 147 มิลลิกรัมเนาะค่ะ พอปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ดินก็จะแห้งค่ะ จะบ่มีความชุ่มชื้น เพราะว่าฝนบ่ตกแล้วเนาะค่ะ เราก็ต้องรดน้ำหลายๆให้ดินชุ่มชื้นเข้าไว้ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกแตงกวาเสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมารอเบิ่งผลเด้อค่ะว่าแตงกวาของเราน่ะจะงอกขึ้นมาบ่เนาะ หลังจากที่เราปลูกแตงกวา 5 มื้อผ่านไปค่ะพี่น้อง เรามารดน้ำตอนเช้าทุกมื้อเลยค่ะ บางมื้อก็รดยามมื้อแลงนำค่ะ มาเบิ่งผลลัพธ์ค่ะพี่น้อง หลุมแรกนี่จะเกิดหลายค่ะ ส่วนหลุมที่สองนี่ก็เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาค่ะ ยังบ่ได้ป่งยอดขึ้นมา หลุมนี้ก็ป่งยอดขึ้นมาสามต้นเลยค่ะ อันนี้ถือว่างามค่ะ แล้วหลุมนี้ก็กำลังโผล่ขึ้นมาคือกันค่ะ งอกขึ้นมาแล้ว แต่ว่าหลุมนี้เพิ่นโผล่ขึ้นมาแล้ว แล้วมีแมงมาเจาะค่ะพี่น้อง นะคะ มีแมงมาเจาะแล้วใบเพิ่นหล่นลงไปค่ะ อันนี้ก็กำลังงอกขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ แต่หลุมนี้ก็คือเหมือนจะมีแมลงค่ะ มีปัญหาแมลงแล้วหนึ่งค่ะ มาเบิ่งหลุมต่อไปค่ะ หลุมนี้ก็โผล่ขึ้นมาแค่ต้นเดียวเด้อค่ะพี่น้อง งอกขึ้นมาแค่ต้นเดียวเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนอีกก่อนค่ะ เผื่อเพิ่นงอกบ่ทันกันเนาะค่ะ
แล้วเขาไปซื้อมาแตงแล้วเนาะ
ส่วนหลุมนี้ก็ งอกขึ้นมาดีอยู่ค่ะพี่น้อง 3 ต้น เพราะว่าเราใส่หลุมละ3ต้นค่ะ ส่วนหลุมนี้งามที่สุดแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็มี4ต้นค่ะ เมล็ดหนึ่งหล่นลงไปพอดีก็งอกขึ้นมานำกันเบิดเลยทั้ง 4ต้นค่ะ
มีขี้ไห้บ่ยุ่งมาเนาะ บ่เห็นมีเนาะแม่ขี้ไห้
นี่ก็คือหลุมสุดท้ายค่ะ งอกขึ้นมา2ต้นแรกก็งอกก่อนค่ะ อีกต้นหนึ่งก็กำลังจะเป็นใบโผล่ขึ้นมาเนาะค่ะ สรุปแล้วก็คืองอกขึ้นมาทุกหลุมค่ะ แต่ว่าก็จะบ่พร้อมกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ